ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่า คลองบางขุนเทียน ค่ะบ้านเราเนี่ยเรียกคลองบางขุนเทียนเวลาเราพูดกับใครๆเราจะพูดว่าเราเป็นคนบางขุนเทียน คุ้งลิ้นจี่เคยได้ยินไหมที่มีกอจากเยอะๆค่ะมีลิ้นจี่มากที่สุดเลยเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็ของคลองบางขุนเทียนเนี่ยก็จะมีมีทุกบ้านนะคะเป็นเหมือนเป็นสวนหลังบ้านต้นที่เป็นร้อยร้อยปีอย่างอย่างที่เรามีนะคะมีเฉพาะย่านริมคลองเท่านั้นนะคะ ความคุ้นเคยเนี่ยที่เราเราเราทำสวนเนี่ยคือเราช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เราเด็กๆเลยจำความได้เลยก็เข้าสวนมันไม่ใช่เพียงลิ้นจี่ใช่ไหมคะของเรามีสวนเบญจพรรณด้วยค่ะ พอจะถึงช่วงเราคุณทวดก็แบ่งที่ดินให้เป็นของใครของมันเราก็เลยมาได้บริหารของของเราเองค่ะเราก็ อยากอยู่วิถีเดิมๆเพราะเราอย่างที่บอกเกิดที่นี่คุ้นเคยที่นี่สวนจะอยู่ได้เนี่ยค่ะ เราต้องเป็นทางเรื่องการเพาะปลูกด้วยแล้วก็การทำอาหารด้วยอย่างขี้เหล็กเนี่ยถ้าเราแกงขี้เหล็กไม่เป็นคุณมีต้นขี้เหล็กอยู่ ก็ไม่มีความหมายคุณก็ตัดทิ้งแต่ว่าเรากินขี้เหล็กเราทำเป็นเราปลูกเป็นโอ้โหอันนี้เราสุดยอดเลยเรามีสิ่งที่คนอื่นไม่มีเราเลยยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ได้นะคะการปลูกต้นไม้อย่างเดียวเป็นการรักษาเรื่องภูมิปัญญาทางอาหารไปด้วยรักษาเรื่องวิถีไปด้วยรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปด้วย นี่อันนี้คือผักหนามสมัยก่อนเนี่ย มันขึ้นตามลำประดงพวกเนี้ยค่ะเวลาเราพายเรือเข้ามาในสวนเราก็จะเก็บไอ้เนี่ยออกไปดองขายได้ด้วยกินได้ด้วย ค่ะเนี่ยถ้าเราบอกว่าภูมิปัญญาทางเรื่องอาหารถ้าเราไม่เป็น สิ่งที่มีก็ไม่มีค่าก็ตัดทิ้งหมด มันเปลี่ยนไปก็เพราะว่าสังคมเมืองมาแล้วสวนก็ถูกขายไปเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นถนนเป็น บ้านจัดสรรใช่ไหมคะเริ่มบริบทของสวนเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วสวนเนี่ยค่ะมันค่อยๆหมดไปโดยโดยปริยายอะค่ะ อย่างที่บอกไงคะว่าพี่ไม่ใช่อาชีพเกษตรกรแต่พี่เป็นคนชาวสวนที่อยากที่รักสวนรักจริงๆแต่นี่ว่าประโยชน์ของการรักสวนเนี่ยมันมีมากมายแต่ก่อนขายผลผลิตมีหมากขายหมากมีพลูขายพลูมีมะม่วงมะพร้าวลิ้นจี่เนี่ยสี่ปีแล้วนะคะไม่ออกต้องไปลุ้นปีที่ห้าแล้วเพราะว่าอากาศไม่หนาวเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าขายลิ้นจี่เป็นเศรษฐีสวนลิ้นจี่ไม่ใช่แล้วต้นลิ้นจี่ก็ต้องขายได้ขายอะไรขายความความรู้ให้กับคนอื่นมาที่เนี่ยเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีชีวิตเราก็มีรายรับสังคมก็ได้ประโยชน์สวนเหมือนกันสวนที่เดียวกันแต่ขายคนละบริบทกันความภาคภูมิใจมีมากค่ะ ตอนนั้นประสบความสำเร็จแล้วนะคะมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าลูกเนี่ยพูด คำหนึ่งว่าคุณแม่สิ่งที่คุณแม่ทำเนี่ยดีอยู่ก็จริงทำแล้วประสบความสำเร็จก็จริงแต่แม่ทำไม่ถูกหรอกที่จะเอาเงินของแม่เองทั้งหมดเนี่ยมาใส่ใส่ใส่อยู่ในสวนเนี่ยเมื่อไหร่มันจะจบมันจะสิ้นแม่ต้องทำให้ได้ก็คือสวนต้องเลี้ยงของตัวเองได้ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างเนี้ยเขาไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเราเราก็บอกว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นน่ะแล้วจะยังไงล่ะ